สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพี่แนนมาสอนเรื่องของการขึ้นจอแบบโชว์สไลด์ค่ะ หลายๆคนนะคะที่มีคอร์สออนไลน์นะ ก็ สามารถใช้วิธีนี้สอนได้เลย หรือว่าคุณจะ present หน้า Facebook Page คุณก็ได้นะคะเข้ามาที่แอปอยู่ไหน หาแอปก่อน โอเคนะคะ เข้ามาที่แอป หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณเลือกสกรีนค่ะนะคะให้คุณเลือกที่สกรีนนะคะ และก็กดที่ Facebook นะคะตรงนี้นะอันนี้คือจะ ไลฟ์หน้า Facebook ได้เลยนะคะ จริงๆได้เลย หรือบางคนบอกว่าจะลองซ้อมดูก่อนนะคะ คุณกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ปุ่ม Record ค่ะ นะคะ ก็คือกดอัดแล้วมันก็จะ Record มันจะไม่ Broadcast ก็คือมันจะไม่ฉายนะ โอเคนะคะ กดเลือกที่ Facebook และ Start ค่ะ พอ Start นะคะ มันจะมีปุ่มตรงนี้ขึ้นนะคะ อันนี้ครูเซตค่าของตัวเองนะคะ ไว้ให้เป็นเส้นประกลมๆ แต่ถ้าใครไม่ได้เซตค่า มันก็จะขึ้นเป็นกลมๆสีเทาๆนะคะ กดปุ่มนี้เลย แล้วก็ มาตรงนี้นะคะ พอมาเจอหน้านี้นะให้ทุกคนนะคะ ไปเลือกตรงที่คาเมรานะคะ ให้เปิดจอ เปิดจอหน้าเพื่อจะเห็นหน้าคุณนะคะ กดตรงนี้ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ หน้าเราก็จะขึ้นมาตรงนี้ ถ้าคุณต้องการที่จะ โชว์สไลด์ในแนวตั้งนะคะ หรือว่าจะสอน ใหม่นะคะ หลังจากนั้น เราก็เปิดภาพทิ้งไว้ได้เลย นะคะเปิดภาพทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เปิดภาพทิ้งไว้หนึ่งภาพ เพราะว่าการที่เราใส่ภาพลงในอัลบั้มเนี่ย เราจะได้ไม่เปิดแบบ เวลาเราเลื่อนสไลด์เราจะได้ไม่มาเจอรูปภาพส่วนตัวของเราไงคะเราสร้างเป็นอัลบั้มไว้เลยที่เราจะสอนวันนี้ไลฟ์วันนี้แบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคืออะไร ทดสอบดูนะคะอันนี้คือทดสอบเวลาเราสอนเวลาเราสอนขึ้นจอมันจะขึ้นแบบนี้เป็นแนวตั้งแล้วก็แบบนี้โอเคไหมนะคะ ถ้าเราโอเคนะคะ เราก็กดปุ่มไลฟ์ได้เลย อันนี้ขึ้นแบบขึ้นจอแบบนี้โอเคไหม แล้วเราก็สามารถนะคะ เลื่อนนะคะ เวลาสัมผัสที่รูปตรงนี้นะคะ มันจะมีมุมขวาล่างนะ มันจะมีรูปลูกศรแบบนี้นะคะ เอาไว้ขยายหน้าจอเราไม่ใช่ขยายนี่ขยายหน้าจอเราให้ใหญ่เต็มจอหรือว่าย่อ นะคะ คลิกตรงมุมทีนึงนะคะ ให้มันขึ้นลูกศรแล้วก็ย่อหน้าจอเราแบบนี้นะคะ นี่นะคะทำได้แบบนี้ตลอดเวลา และนะคะเมื่อคุณ ขึ้นรูปมาแล้วนะคะ ต้องการที่จะนำเสนอสไลด์ ต้องการที่จะนำเสนอสไลด์นะคะ เดี๋ยวนะ เมื่อคุณขึ้นรูปมานะคะ สมมติว่าจะมีหัวข้อของคุณก่อนนะคะ วันนี้สอนหัวข้ออะไร เมื่อคุณเซตค่าได้แล้วนะคะ เมื่อคุณเซตรูปที่คุณจะนำเสนอสไลด์ละสไลด์สอนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเซตกล้องของคุณเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นค่ะ กดที่หน้าจอรูปภาพคุณนะคะกล้องจอนี้นะหนึ่งครั้ง แล้วหลังจากนั้นคุณก็กดปุ่ม go ได้เลยนะคะ อ่ะก่อนที่จะไปกดปุ่ม go ลองดูมุมฟันเฟืองตรงนี้นะคะ ปุ่มนี้นะคะ เราต้องมาเซตค่าก่อนนะคะ ต้องมาเซตค่าว่าเราสอนในช่องไหน หรือว่ากลุ่มปิดตรงไหนนะคะ หรือว่า ตั้งค่าตั้งชื่อไลฟ์วันนี้ว่าอะไรทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งก่อนที่จะกดปุ่ม go กดที่ปุ่มฟันเฟืองก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะไลฟ์ในกลุ่มไหน อย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้วัตถุประสงค์ของครูนะคะ จะไลฟ์ในกลุ่มปิดจะไลฟ์ในกลุ่มปิด ครูก็กดแบบนี้ Channel นะ Channel นะ Channel ไปไลฟ์ที่กลุ่มปิด ไม่เอาดีกว่านะคะ ขออนุญาตทุกคน ต้องการจะไลฟ์จริงๆ วันนี้ให้ทุกคนเห็นไลฟ์จริงๆ ครูจะไลฟ์ในหน้า Facebook ส่วนตัวนะคะ นะแต่คุณจะเปิดเป็น private เนาะจะได้แบบทุกคนเห็นว่าตอนเราไลฟ์จริงๆอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เปิด private อ่ะหลังจากนั้น นะหัวข้อทุกคนอย่าลืมนะคะ หัวข้อ สมมุติครูเขียนว่า test privacy อันนี้ค่ะนะคะความเป็นส่วนตัว เราเลือกที่ private ได้เลยนะคะ ถ้าคุณไลฟ์หน้า Facebook ส่วนตัว คุณสามารถตั้งเป็น private ได้ แต่ถ้าคุณไลฟ์หน้าเพจหรือหน้ากลุ่ม คุณจะไม่สามารถตั้งเป็น private ได้นะคะ ที่เหลือครูไม่ได้ตั้งค่าอะไรละ นะคะ โอเค หลังจากนั้นกด back ไปนะคะ ลูกศร back ไป อ่ะกดที่หน้าจอ กล้องเราอีกทีหนึ่งนะคะ หน้าจอกล้องเราอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็เช็คไมค์นะคะ audio นะมันขึ้นเสียง โอเค อันนี้ขึ้นเสียง privacy ไม่มีนะ เพราะว่าเราต้องการเปิดนะคะ live ละนะคะ การตั้งค่าเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่มฟันเฟือง เพราะฉะนั้นกดปุ่ม go ค่ะ เมื่อเรากดปุ่ม go นะคะ ก่อนที่เราจะ start live จริงๆนะคะ เช็คดูว่าหัวข้อ live เรา เรียบร้อยหรือยัง อันนี้เปิดเป็น private หรือสาธารณะนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราแบบไลฟ์ไปแล้วเมื่อวาน วันนี้เราจะมาไลฟ์ต่อเงี้ย แล้วเราไม่ได้เซตค่า คือไลฟ์ค่าที่เราตั้งค่าไว้มันจะเป็นค่าของเมื่อวาน มันก็จะค้างไว้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเช็คก่อนที่จะไลฟ์ทุกครั้งนะคะนะ private หรือสาธารณะนะคะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็นสาธารณะคุณก็กด public รูปโลกได้เลยนะ อันนี้ครูจะไลฟ์ ให้เป็น private นะคะ เพื่อที่จะ test ให้ทุกคนดู แล้วก็อันนี้เราต้องการจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน เราสามารถมาเซตตรงนี้ได้อีกทีนึงนะคะ มาเซตตอนสุดท้ายได้อีกทีนึงว่า confirm ว่าวันนี้เราต้องการจะไลฟ์เป็นแนวตั้งนะนะคะ หรือเราต้องการจะไลฟ์เป็นแนวนอน เอาแบบไหนดีคะทุกคน อันนี้ถ้ากดเป็นแนวตั้งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้ากดเป็นแนวนอนนะคะลองดูนะ แล้วเราก็ต้องเอียงกล้อง แบบนี้ดีกว่านะโอเคไหมนะคะเรารู้สึกว่าเอ้ย การนำเสนอรูปเนี่ยอยากจะให้คนเห็นเป็นแนวนอนนะคะเพราะเรานำทำพรีเซนเตอร์ทำ present สไลด์มาเป็นแบบแนวนอนแบบนี้นะคะคุณก็สามารถเซตเป็นค่าแนวนอนได้ นะพอเราโอเคละอ่ะเปลี่ยนเป็นแนวนอนดีกว่านะเราจะเปลี่ยนเป็นแนวนอน เราก็กด create ตรงนี้เลย นะพอกด create ปุ๊บนะคะเขาบอกโอเคไหมนะคะ start now ได้เลยนะคะ กด start now เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้ที่ครูอัดไปเนี่ย Camerafilive บอกว่า Memory ในคอมพิวในไม่ใช่ในมือถือของคุณเนี่ยเหลือพื้นที่ว่างเนี่ยน้อยกว่า 10%เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถเซฟ การไลฟ์ในครั้งนี้ไว้ในเครื่องโทรศัพท์ได้นะคะ มันก็เลยเกิดการ hang นะคะเอาใหม่นะเอาใหม่ อ่ะครูเคลียร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะกดหน้าจอสกรีนนะคะ กด Facebook กด Start เหมือน นะคะ แล้วก็มันจะมีปุ่มวงกลมอยู่ด้านซ้ายนะคะ ของทุกคนจะเป็นวงกลมสีเทานะคะ นะกดมาหนึ่งครั้งนะคะ กดที่ Camera เลยนะคะ Camera ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอเราแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอจริงละนะคะ กดที่มุมด้านล่างนะคะ จะมีส่วนขยายนะคะ ส่วนขยายของรูปคุณนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าคุณกดตรงกลางนะคะ มันจะเป็นการเปิดปิดหน้าจอตัวควบคุมแผงควบคุมนะคะ นะกดตรงกลางอีกหนึ่งครั้ง คุณจะเปิดแผงควบคุมนะคะ คุณต้องเปิดมาก่อนนะคะ เพื่อคุณจะเซตค่าตั้งค่า นะกดฟันเฟืองตรงนี้นะคะ เพื่อจะตั้งค่า นะเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งว่าตั้งค่าโอเคถูกต้องนะคะ ช่อง Facebook ส่วนตัวอันนี้ครูจะทดสอบการไลฟ์นะคะ test เนาะเป็น private ตรงนี้นะคะโอเค เรียบร้อยหลังจากนั้นกดที่หน้าจอรูปคุณหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กด go ค่ะ พอ go เสร็จนะคะ เช็คอีกทีหนึ่ง test เป็น private แล้วก็เป็น landscape อ๋อนะคะพอเราเห็นเป็น landscape นะคะ เราก็จะต้องทำหน้าจอให้มันเป็นแนวนอน เพราะถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป็น landscape นะคะ ก็คือเป็นหน้าจอแนวนอน แต่คุณยังคงทำมือถือให้เป็นแนวตั้งอยู่นะตอนนี้ มันจะกลายเป็นแบบ มันจะกลายเป็นขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูนะ มันจะกลายเป็นแบบขึ้นจอแบบนี้แล้วก็ของคุณอ่ะจะมีแค่แนวตั้งอยู่ตรงนี้ตรงกลาง มันจะกลายเป็นการที่แบบคุณขึ้นจอนี่แหละ เนี่ยคุณมันจะขึ้นเป็น landscape แบบนี้แต่ว่าของคุณเนี่ยจะอยู่แค่นี้เล็กๆตรงกลางค่ะมันก็เลยแบบจะเป็นอะไรที่เห็นไม่ชัดเพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะทำแนวตั้งหรือแนวนอนเซตค่าไว้ให้ดีนะคะแนวตั้งก็ทำโทรศัพท์เป็นแนวตั้งแนวนอนก็ทำโทรศัพท์เป็นแนวนอนเมื่อกี้นะคะคุณบอกว่าคุณจะเซตเป็นแนวนอนนะคะก็จะเอียง โอเคเอียงกล้อง เรียบร้อยแล้วนะคะพอเอียงเรียบร้อยแล้ว กด Facebook Create ได้เลยนะคะ Start เรียบร้อย อย่าลืมเปิดภาพค้างไว้ด้วยนะคะเปิดภาพของคุณค้างไว้ด้วยโอเคนะคะวันนี้เราจะสอนกันเรื่อง ตัวขายคอลลาเจนโอเคยังไงก็ว่าไปนะคะเปิดสไลด์นะคะ เวลาเรากดหน้าจอนะคะที่รูปกดอีกทีหนึ่ง บาร์บนบาร์ล่างมันจะหายไปนะคะถ้ากดที่รูปบางทีเราเห็นแบบนี้นะขอบบนขอบล่างมันยังมีอยู่นะคะเราออกกดอีกครั้งหนึ่งนะคะเราออก เลื่อนสไลด์ไปเรื่อยๆนะคะสไลด์เป็นที่เราเนี่ยเซตใส่อัลบั้มไว้แล้วนะคะนำเสนอไปนะนำเสนอไปนะคะพอนำเสนอเสร็จละจบละนะคะพอนำเสนอจบละ เราก็กดที่รูปเราหนึ่งทีนะคะกดที่รูปเราหนึ่งทีเอ้ยกดที่หน้าจอเล็กหนึ่งทีปุ๊บนะมันจะขึ้นมาแบบนี้เราก็กด stop ได้เลยค่ะ ต้องการ stop โอเค